เข้าสวน ลงไร่
คุณผู้ฟังคะช่วงของเข้าสวนลงไร่วันนี้ค่ะเช้าวันอาทิตย์วันนี้ยังอยู่กันที่ธนาฟาร์มนะคะจังหวัดปทุมธานีค่ะพูดคุยกันต่อกับเจ้าของฟาร์มที่มีความสามารถด้านการเกษตรมากมายทีเดียวที่จะมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านแต่ว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองท่านค่ะเป็นพนักงานประจำในการทำงานแล้วก็ตัดสินใจกลับมาทำการเกษตรช่วงของการเริ่มต้นก็มีการลองผิดลองถูกมีการศึกษาหาความรู้ข้อมูลต่างๆจากผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อคุณแม่ด้วยวันนี้ประสบความสำเร็จมีพื้นที่มากมายในการปลูกกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าฝรั่งกิมจูแล้วก็เป็นแหล่งผลิตใหญ่เลยค่ะในการรับซื้อผลผลิตจากลูกสวนลูกฟาร์มนะคะเดี๋ยววันนี้พูดคุยกันว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นมาจากแนวคิดอะไรบ้างและมีหลักในการบริหารจัดการอย่างไรนะคะวันนี้พูดคุยกับคุณตาค่ะคุณอรพันธ์กิจสะสมและคุณกฤษคุณกฤษณพันธ์มหาพรชัยกุลค่ะเจ้าของธนาฟาร์มอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากจะให้คุณตาแล้วก็คุณกฤษค่ะพูดถึงที่มาที่ไปอีกสักนิดนึงสำหรับบางท่านอาจจะพลาดการติดตามรับฟังในช่วงของเมื่อวานนี้ว่าเรามีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างกับธนาฟาร์มในการทำการเกษตรของคนรุ่นใหม่ค่ะ
ก็เริ่มต้นจากที่ผมเองนะครับ เป็นคนที่หาซื้อของไหว้พระ ซึ่งหายากก็คือวัตถุดิบในการไหว้พระเป็นหลักก็คือกล้วยหอมกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าในในเมืองเนี่ยหายากมาก แต่ทีนี้พอดีพาพาแฟนกลับบ้านที่ที่ปทุมธานีก็ไปเจอสวนกล้วย
ค่ะ
น้ำว้าของคุณแม่ของของแฟนที่อยู่ที่ปทุมธานี ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นจากตรงนั้นอ๋อเราเห็นกล้วยน้ำว้าเยอะมาก เราก็เลยลองลองขยายตลาดลองมาหาส่งตลาดในเมืองที่ที่ที่หายากกันดูนะครับ ก็เริ่มต้นจากตรงนั้นครับผม
อืม ค่ะเริ่มต้นจากการที่หาซื้อกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมนะคะในช่วงของวันพระหรือสิ่งที่ต้องใช้เนี่ยหายากมากๆเลยแต่กลับไปที่บ้านแล้วที่บ้านเนี่ยทำการเกษตรอยู่แล้วก็เลยเริ่มที่จะส่งสินค้าเกษตรของคุณพ่อคุณแม่ช่วงปีไหนคะที่ตัดสินใจกลับไปทำฟาร์มเลยอะค่ะ
ปีไหนที่กลับไปทำฟาร์ม
เอ่อน่าน่าจะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้นะคะ
ค่ะคือทั้งสองท่านทำอาชีพ
เอ่อวิศวกรค่ะ
ค่ะ
บริษัทเอกชนค่ะ
ค่ะเป็นวิศวกรในบริษัทเอกชนนะคะพอ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เริ่มที่จะตัดสินใจไปปลูกเองแล้วแต่ก่อนหน้านี้ที่เรามีความคิดว่าสินค้าหายากพอสมควรตามท้องตลาดไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมเนี่ยมาในลักษณะของการส่งจำหน่ายก่อนที่บ้านมีผลผลิตอยู่แล้วพอเห็นว่าไปได้สวยก็เลยตัดสินใจกลับไปทำช่วงของการไปทำฟาร์มเมื่อวานนี้เราพูดคุยกันแล้วนะคะว่ากว่าจะประสบความสำเร็จทั้งกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าเนี่ยเราก็เรียนรู้เรียนถูกเรียนผิดมาพอสมควรบวกกับประสบการณ์ที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสั่งสมมาแล้วก็ถ่ายทอดให้กับเราด้วยแล้วก็ประสบการณ์ตรงที่เราทำด้วยจนประสบความสำเร็จตอนนี้กล้วยหอมก็มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยไร่นะคะ
ครับ
กล้วยน้ำว้าอีก ห้าสิบ ไร่ แล้วก็มีลูกข่าย ลูกฟาร์ม ลูกสวนอีกประมาณ แปดร้อย ไร่ด้วยนะคะ วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ ผลผลิตทางการเกษตรอีก สอง ชนิดค่ะ ฝรั่งกิมจูเห็นในหน้าเพจน่าสนใจมาก เล่าถึงจุดเริ่มต้นต่อยอดสักนิดนึงค่ะว่าจากกล้วยแล้วมาเป็นฝรั่งกิมจูได้ยังไงบ้าง
ก็เริ่มจากพ่อแม่อีกเหมือนกันค่ะ คือพ่อแม่เนี่ยเขาเขาแบ่งเขาเหมือนเขาแบ่งที่ให้เราปลูกกล้วยไปแล้ว เขาก็จะมีส่วนหนึ่งที่เขาปลูกฝรั่งกิมจูไว้แล้วพอช่วงโควิดของสองปีที่ผ่านมาค่ะ คือเขาก็หาที่ขายไม่ได้ เขาก็เลยมาบอกเราว่าให้เราช่วยหาที่ขายให้หน่อย เราก็เลยเอามาวางไว้ที่หน้าร้านค้าส่งกับค้าปลีกของเรา แล้วเราก็ลองมาโพสต์ขายออนไลน์ให้ให้แม่ดูอะค่ะแล้วก็ปรากฏว่ามีกระแสการตอบรับที่ดีมากๆค่ะ เกินเกินความคาดหมายจนทำให้เรารู้สึกว่าเออตลาดกิมจูมันไปได้ไกลอีก มันก็เป็นวิธีการเดียวเหมือนกล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้าค่ะ มันก็เลยทำให้เราเพิ่มพื้นที่การปลูก ค่ะ
อืม
ป้อนเข้าตลาดที่รองรับอยู่อะค่ะ
ค่ะ ตอนแรกปลูกไว้กี่ไร่นะคะ
ประมาณสิบไร่ของแม่นะคะ
ค่ะ สิบ ไร่ ตอนนี้พอเราตัดสินใจแล้วเอามาจำหน่ายในช่วงของโควิดที่ผ่านมาจำหน่ายไม่ค่อยได้ แต่ตอนนี้เรามาใช้ลักษณะของการจำหน่ายแบบออนไลน์ไปได้สวย ก็เลยไปเพิ่มพื้นที่การปลูกอีก ตอนนี้เพิ่มเป็นกี่ไร่คะ
เพิ่มเป็นเพิ่มเป็นยี่สิบไร่ครับผม
ยี่สิบ ไร่ แล้วบริหารจัดการยังไงเพิ่มเติมคะ เพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีขึ้น แล้วก็เพียงพอต่อปริมาณของผู้บริโภค
ตัวของฝรั่งกิมจูเนี่ยอายุที่เขาจะเริ่มเก็บผลผลิตได้เนี่ยก็คือปลูกประมาณ แปดถึงเก้า เดือน แปดถึงสิบ เดือนนะครับถึงจะเริ่มเริ่มออกผลนะครับเราก็จะเราคัดสรรผลที่ที่มีความสวยครับลูกลูกประมาณเท่ากับประมาณประมาณเท่ากับใหญ่กว่าเหรียญสิบนิดนึงครับเราจะเริ่มเห็นลายละเห็นผิวเห็นผิวพรรณเขาถ้าลูกไหนที่ดูไม่สวยอ่ะเราจะเราจะเด็ดทิ้งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไหนที่ดูดูดีดูสวยเราจะห่อแล้วก็ห่อด้วยถุงพลาสติกแล้วก็กระดาษอีกรอบหนึ่งเพื่อกันแมลงวันทองเจาะ
อืม
ครับแล้วก็กัน
อ๋อ
อ่ากันกิ่ง ที่จะทำให้มันเกิดผิวผิวที่ไม่สวยที่ลายขึ้นครับพวกนั้นนะครับก็ช่วยช่วยตรงนั้นครับผม อันนี้คุณภาพที่ที่เริ่มเบื้องต้นเลยที่เราดูให้ลูกค้าเลยครับ
ค่ะ สำคัญสุดคือการห่อเลย ช่วงเท่าสักเหรียญสิบใช่ไหมคะ
อ่าเกินหรือสิบนิดหน่อยครับผมจะเห็นเริ่มเห็นเห็นผิวละเห็นสภาพผิวแล้วว่ามันลายมีมีร่องรอยอะไรหรือเปล่าครับถ้ามีร่องรอยแบบเห็นเด็ดชัดเลยอ่ะเราเราเด็ดทิ้งเลยครับเราจะไม่เก็บไว้เพราะว่าหนึ่งก็คือจะทำให้
ค่ะ
มันถ่วงต้นเพราะว่าจะได้อาหารที่ไม่ได้พอเพียง
ค่ะ อา
ครับ ก็คือเด็ดทิ้งเลยครับก็เลยได้กลายเป็นกิมจูที่ที่ผิวสวย
ค่ะ เห็นในเพจนะคะ ที่ประชาสัมพันธ์ออนไลน์อยู่เนี่ย ผิวสวยมาก ผิวนวลสวย ก็คือห่อด้วยพลาสติกหนึ่งรอบ แล้วค่อยถุงกระดาษอีกหนึ่งรอบนะคะ
ถุงกระดาษจะช่วยกันกันแดดครับผมแล้วก็ส่วนถุงพลาสติกจะช่วยกันพวกแมลง
ค่ะ
ต่างๆที่จะจะมาเจาะกินฝรั่งของเรา ครับซึ่งจะทำให้ลูกค้ามั่นใจแน่นอนว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม
ค่ะ ปลอดภัยด้วย แล้วก็ผิวสวยด้วย รสชาติดีด้วย ฝรั่งกิมจูที่ธนาฟาร์ม รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นฝรั่งกิมจูเราจะเก็บมารับประทานได้สองช่วง คือช่วงที่เป็นหวานกรอบก็คือเฉาะออกมาจะมีเสียงแบบกรอบๆไปเลยอะค่ะก็จะติด
อ่าจะแบบ เปาะๆเลยนะคะกรอบเลย
หวาน ใช่ค่ะ
จะติดหวานนิดๆ
ค่ะก็คือจะหวานกรอบ
อ่า ก็จะมีรสหวาน
อันนี้คือกินโดยไม่ต้องใช้เครื่องจิ้มก็ได้เลยค่ะ
เครื่องเคียง
ก็คือกินได้กินได้ได้แบบเป็นผลไม้เดี่ยวไปเลย ไม่ต้องจิ้มกับพริกกับเกลือหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าแต่ถ้าสำหรับบางท่านที่ชอบกินแบบนิ่มสุกหน่อย
อ๋อ
ก็ก็จะเก็บแบบฟูไปเลยอะค่ะ มันก็จะไม่กรอบแต่มันจะนิ่มแล้วก็นุ่มก็จะก็จะติดหวานค่ะ
อืม จะแบบเนื้อฟูหน่อยนะคะ แล้วก็มีรสชาติหวานขึ้น
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะแปดถึงสิบ เดือนได้ผลผลิต ช่วงแรกที่แบบว่าอยากได้แบบกรอบอะค่ะ แบบกรอบๆยังไม่ถึงกับเนื้อฟูเนี่ย เราเก็บช่วงไหนนะคะ
หลังจากปลูกแล้ว แปดถึงสิบ เดือนเราถึงจะเริ่มไว้ลูกแล้วก็ห่อได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่หลังจากห่อไปเนี่ยประมาณ ห้าสิบ วัน
อืม
ห้าสิบ วันถึงจะเริ่มถึงระยะเก็บเกี่ยวขายได้ค่ะ
ค่ะ ห้าสิบ วันนี้ก็คือได้แบบกรอบเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเลยอีกประมาณห้าวันก็จะเป็นเนื้อฟูครับ
อ่า เลยไปอีกห้าวันก็จะเป็นเนื้อฟูแบบนี้นะคะ ก็จะมีสองรูปแบบให้ผู้บริโภคเลือก ซึ่งหลายท่านก็จะชอบแตกต่างกันไปนะคะ ฝรั่งกิมจูของเราอายุค่ะ
ใช่ครับ
จะอยู่ได้อีกกี่ปีคะต่อต้น
บางต้นอยู่เป็นสิบปีเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเขาก็อาจจะปลูกกันอยู่ประมาณ สามถึงห้า ปี
ค่ะ
แล้วแต่พื้นที่ที่จะปลูกนะคะ แล้วก็แล้วแต่การดูแลรักษาต้นด้วย แต่ที่บ้านเนี่ยแม่ปลูกไว้ประมาณเจ็ดปี ซึ่งแม่กับพ่อเขาเป็นคนที่รักษาต้นไม้ของเขา
โอ้
ดีมากๆอะค่ะ
ค่ะ
ก็ถือได้ว่าเป็นเป็นถ้าจะเป็นฝรั่งกิมจูที่มีอายุยืนมากๆที่สุด
ใช่ค่ะ อืม เท่าที่พูดคุยกับเกษตรกรมาเต็มที่ก็จะอยู่ที่สามปี ไม่เกินห้าปี แต่ที่นี่คือเจ็ดปีไปแล้ว เชื่อว่าไปได้ยาวอีกเลย ถึงประมาณสิบปีได้เลย แล้วก็เป็นฝรั่งกิมจูที่มีอายุยืน แล้วก็รสชาติดีมากๆนะคะ ที่ธนาฟาร์ม ตอนนี้ขยายพื้นที่ปลูกแล้วด้วย สำหรับคุณผู้ฟังทางบ้านที่สนใจ ตอนนี้ฟังมาแล้วก็หลายท่านอาจจะเปิดดูในหน้าแฟนเพจของธนาฟาร์มแล้ว ตอนนี้ชื่นชอบ บางคนเป็นคอฝรั่งอยู่ด้วย โดยเฉพาะฝรั่งกิมจู จะติดต่อสอบถามพูดคุยรับมาจำหน่ายหรือว่าอุดหนุนมาไว้รับประทานเอง ติดต่อได้ยังไงบ้าง และช่วงนี้ช่องทางในการจำหน่ายของธนาฟาร์มอยู่ช่องทางไหนบ้างคะ
ก็มีทั้งถ้าเกิดเป็นออนไลน์นะคะ ก็จะมีหน้าเพจของเราก็คือสามารถ
เข้ามา inbox ได้
ทัก ทักเข้ามาใน inbox หรือว่าในในในกล่องข้อความของเราอะค่ะ ก็จะมีให้เลือกเลยว่าลูกค้าจะเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า ฝรั่งกิมจู หรือว่าผลไม้อื่นๆนะคะ หรือถ้าเกิดไม่สะดวกก็
โทรมาได้
โทรมาได้ค่ะ
อา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีแอดมินคอยรับ คอยรับโทรศัพท์แล้วก็คอยตอบข้อความให้อยู่ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังวางขายอยู่ที่
ค่ะ
Shopee ด้วย
อ๋อมี Shopee ด้วยนะคะอืม มีหลากหลายช่องทาง
ก็ก็ก็
หลากหลายช่องทางครับผม
ก็มีอยู่ประมาณสองถ้าเป็นออนไลน์ก็จะมีอยู่ประมาณสองช่องทางนี้แล้วก็สามารถส่งบริการส่งได้ทั่วไทยเลยค่ะ
ค่ะบริการส่งทั่วไทยตอนนี้ทราบมาว่าจำหน่ายอยู่สามกิโลกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทส่งฟรีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะส่วนราคาพ่อค้าแม่ขายที่จะเป็นราคาส่งก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะคุณผู้ฟังทางบ้านสามารถเข้าไปที่ธนาฟาร์มได้เลยมีฝรั่งกิมจูอยู่ตอนนี้จำหน่ายอยู่แล้วรวมไปถึงกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าด้วยและที่เราพูดคุยกันอีกหนึ่งผลผลิตทางการเกษตรที่น่าสนใจก็คือเรื่องของตะไคร้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะทำไมถึงต่อยอดจากไม้ผลมาเป็นตะไคร้ได้อะคะ
ก็เริ่มต้นจากช่วงเวลาเราทำกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าเนี่ยอายุเขาอ่ะจะอยู่จะอยู่ได้นานใช่ไหมครับเพราะว่าเขาจะตัดตัดไปเรื่อยๆเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานไปเรื่อยๆส่วนกล้วยหอมเนี่ยในปทุมเนี่ยปทุมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพื้นที่ปทุมอ่ะเขาจะเป็นพื้นที่ลุ่ม แต่ว่ามันมันจะต้องยกล่องนะครับเวเวลาทำสวนยกล่องแล้วเนี่ยกล้วยหอมปลูกลงไปเนี่ยจะจะต่อยอดเป็นรุ่นสองรุ่นสามไม่ได้
ค่ะ
มันจะทำให้อ่าผลผลิตเนี่ย คุณภาพเนี่ยด้อยลงมากเลย นะครับเขาจะต้องตัดทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่ นะครับในช่วงเวลาที่ตัดทิ้งและปลูกใหม่เนี่ยภาคดินเนี่ยก็จะมีเขาเรียกพืชล้มลุกนะครับที่ปลูกสำหรับที่จะให้ให้ดินเนี่ยคงสภาพอยู่ได้
อืม
ก็จะมีสองสองพืชชนิดด้วยกันที่เราปลูกก็คือมีข้าวโพดหวานกับตะไคร้ครับผม
มีข้าวโพดหวานด้วย
ใช่ครับข้าวโพดหวานกับตะไคร้ข้าวโพดหวานเนี่ยคืองานด่วนบางทีมันจะอยู่ในช่วงของเดือนที่เราจะวางแผนปลูกถ้าเกิดเดือนมีพอซึ่งตะไคร้เนี่ยจะใช้เวลาหกเดือนส่วนข้าวโพดหวานเนี่ยใช้เวลาแค่สองเดือน แต่ถ้าเกิดเรารีบจะรีบลงแปลงเลยรีบรีบวางแผนปลูกเพื่อที่จะป้อนตลาดให้ทันในช่วงช่วงเวลานั้นๆอะไรเงี้ยก็อาจจะลงข้าวโพดหวานไป แต่
อืม
ช่วงเวลาที่ถ้าเกิดมีมีเวลาพอเราก็จะลงเป็นตะไคร้ไปครับผม
ค่ะ โอ้มีทั้งข้าวโพดหวานแล้วก็ตะไคร้ด้วยตะไคร้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะไม่ได้มีเรื่องของอุปสรรคหรือศัตรูพืชเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ตะไคร้เนี่ยมีเน้นๆเลยก็คือหนอนเจาะตรงกลางต้นครับผม
ค่ะหนอนเจาะกลางต้นแล้วข้าวโพดหวานนะคะเจออะไรบ้าง
ครับ ข้าวโพดหวานก็เช่นกันครับผมข้าวโพดหวานมีหนอนแล้วก็เชื้อราตรงโคนครับ
วิธีการแก้ของคุณกฤษค่ะและคุณตาด้วยแก้ยังไงบ้างทั้งในส่วนของหนอนเจาะกลางต้นของตะไคร้หอมแล้วก็ข้าวโพดหวานด้วย
ตัวนี้นะครับสิ่งแรกที่ทำเลยนะครับคือพยายามคุมหญ้าให้ให้อยู่ครับผม
อืม
ถ้าคุมวัชพืชให้อยู่แล้วเนี่ยตัวพวกหนอนพวกแมลงต่างๆจะไม่ค่อยเข้ามารบกวนของเราอย่างอย่างเช่นตะไคร้เนี่ยอย่างตะไคร้เนี่ยของเขาดีหน่อยเพราะว่าเวลาเขาแตกพุ่มแล้วเนี่ยในช่วงเดือนที่สี่ที่ที่สามที่สี่เนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยมันจะเริ่มจะเริ่มไม่ไม่ค่อยมีวัชพืชช่วงช่วงต้นเนี่ยเราต้องเคลียร์เคลียร์หญ้าตรงใต้โคนเขาอะให้ไม่ให้มีหญ้าเลยครับ
ค่ะ
ครับ ถ้าถ้าทำถ้าทำได้เนี่ย พวกหนอนอะไรอ่ะจะมีน้อยมากเลยครับหรือ
อืม
จะไม่มีไม่เจอเลยครับผม อันนี้เป็นอินทรีย์เลยครับเป็นเบื้องต้นเลยครับ
ค่ะ เป็นเบื้องต้นเป็นอินทรีย์กันไว้ก่อน กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ
ใช่
พื้นที่ใต้โคนต้นเนี่ยต้องโล่งเตียนที่สุดเพื่อป้องกันศัตรูพืช ป้องกันหนอนและโรคต่างๆของพืชด้วยนะคะ นี่คือมีหลากหลายเลย วันนี้พูดคุยกันทั้งกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมฝรั่งกิมจูตะไคร้หอม รวมไปถึงข้าวโพดหวานด้วยนะคะ คุณผู้ฟังทางบ้านสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พูดคุยกันได้เลยเป็นเครือข่ายได้เลย ตอนนี้ยังรับลูกสวนอยู่บ้างไหมคะ เพิ่มเติมอีกไหม
ยังยังเปิดรับอยู่ยังเปิดรับอยู่ จะมีแอดมินสัมภาษณ์ลูกสวนสัมภาษณ์พื้นที่ภูมิประเทศนะครับ ที่ที่คุยกันครับผมก็สนใจโทรโทรมาหรือว่าทักมาในในแฟนเพจเราได้ครับผม
อืม ค่ะ ไม่ได้จำกัดพื้นที่ใช่ไหมคะ
อ่า
อาจจะต้องจำกัดนิดนึงเพราะว่าถ้ากล้วยน้ำว้าเนี่ยตอนนี้เรามีปัญหาเจอปัญหาว่าบางพื้นที่ปลูกแล้วมีเม็ดอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้ปัญหาใหญ่เลย ปลูกแล้วเจอเม็ดข้างใน
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะเพราะว่ากล้วยน้ำว้าที่เราปลูกที่ปทุมแล้วเป็นที่แบบชื่นชอบของลูกค้ามากๆก็เพราะว่า
ไม่มีเม็ด
เขา ลักษณะไม่มีเม็ดไส้เหลืองลูกอ้วนกลมเวลาเอาไปเป็นผลไม้ไหว้ก็จะทรงสวยเลยค่ะหรือว่าเอาไปไปทานมันก็จะรสชาติดีแล้วก็ถ้าไปแปรรูปเป็นกล้วยปิ้งกล้วย
ค่ะ ค่ะ
กล้วยบวชชี
ทอดหรือว่าทำอะไรทำอาหารอย่างเงี้ยค่ะก็รสชาติดีมากๆแล้วก็ไม่มีเม็ดเวลากินไปคือไม่ต้องกลัวว่าฟันจะไปเคี้ยวแล้วโดนฟันแตกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอเริ่มมีปริมาณการการสั่งซื้อที่เยอะๆก็ไม่สามารถที่จะใช้ในส่วนพื้นที่ของปทุมอย่างเดียวได้แล้วค่ะแล้วก็เริ่มขยายพื้นที่ไปจังหวัดใกล้เคียงหรือจังหวัดอื่นที่เราไปลองที่เราไปไปดูลูกไร่แล้วว่าผลผลิตที่ออกมาเนี่ย
ส่งเสริมไว้
รสชาติมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับปทุมธานีแล้วก็ไม่มีเม็ดนะคะเราก็จะรับซื้อค่ะแต่ถ้าเกิดบางโซนที่ที่ติดเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยปัญหาของกล้วยน้ำว้าเขาจะมีเม็ดตอนนี้มันจะเป็นปัญหากับกับตลาดมากๆเลยอะค่ะ
อา ค่ะ
ต้องแจ้งแจ้งเกษตรกรว่าให้สำรวจกล้วยน้ำว้าในพื้นที่ของตนเองก่อนก่อนที่จะมาปลูกเชิงพาณิชย์อย่างเงี้ยค่ะไม่อย่างนั้นจะทำให้เสียเวลาได้ค่ะ
อ่า ถ้าอย่างนั้นสนใจ คุณผู้ฟังสนใจก็ต้องพูดคุยกันก่อนในรายละเอียดเบื้องต้นนะคะ ว่าอยู่ภูมิภาคไหนพื้นที่ไหน แล้วก็ผลผลิตของเราเป็นยังไงบ้าง ตรงมาตรฐานที่ทางธนาฟาร์มกำหนดหรือไม่นะคะ พูดคุยเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ทั้งกล้วยน้ำว้า กล้วยหอม ฝรั่งกิมจูด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆค่ะ ที่ให้เกียรติกับทางรายการพูดคุยนำเทคนิคเคล็ดลับต่างๆมาฝากคุณผู้ฟังทางบ้าน ช่วงสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรบ้างเชิญค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์เราแล้วก็ได้นำเรื่องราวของเราสองคนและประสบการณ์ของเราสองคนไปเผยแพร่ให้ ให้ชาวเกษตรกร แล้วก็เกษตรกรรุ่นใหม่หรือว่าเพื่อนๆที่สนใจอยากจะทำเกษตรกรอย่างเงี้ยค่ะว่าเราต้องเจอปัญหาอะไรเราต้องเตรียมตัวศึกษาข้อมูลด้านด้านการเกษตรและด้านตลาดยังไง
ค่ะ
ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเราสองคนได้นะคะ ถ้าอะไรที่เราสองคนจะตอบแล้วก็
ช่วยได้
ช่วยช่วยแชร์ประสบการณ์ได้เราก็ยินดีค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังทางบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรรุ่นใหม่หลายท่านที่ตอนนี้ต้องการที่จะไปเริ่มต้นการทำการเกษตรในพื้นที่ของตนเอง บางท่านอาจจะมีทุนทางด้านสังคมก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำการเกษตรมาแล้ว หรือบางท่านอาจจะเริ่มต้นอยากจะทำการเกษตรเป็นเกษตรกรมือใหม่อย่างที่คุณกฤษแล้วก็คุณตาบอกนะคะว่าเริ่มต้นเนี่ยต้องทำอะไรมากมายพอสมควรเลยได้เรียนรู้ต่างๆมากมาย ข้อสงสัยอะไรบ้างตั้งแต่เรื่องของเทคนิควิธีการปลูกการดูแลการบำรุงรักษาและสำคัญที่สุดจะอยู่ได้ก็ต้องมีความรู้เรื่องราวของด้านการตลาดด้วยก็สามารถติดต่อสอบถามพูดคุยกันไปได้เลยนะคะทั้งสองท่านยินดีมากๆค่ะธนาฟาร์มนะคะเข้าไปที่หน้าแฟนเพจ Facebook ได้เลยค้นหาคำว่าธนาฟาร์มกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าฝรั่งกิมจูผลไม้ตามฤดูกาลมีแอดมินคอยส่งต่อข้อมูลให้ด้วย ศูนย์ แปด หก ห้า สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ แปด หก ห้า สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณกฤษและคุณตาค่ะ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เน้นย้ำหมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับธนาฟาร์มค่ะปลูกทั้งกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมฝรั่งกิมจูข้าวโพดหวานตะไคร้หอมค่ะคุณผู้ฟังทางบ้านสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะติดต่อที่คุณกฤษและคุณตาค่ะ ศูนย์ แปด หก ห้า สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ แปด หก ห้า สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า สนใจทั้งในส่วนของผลิตผลต้องการที่จะเป็นเครือข่ายเดียวกันเป็นลูกฟาร์มก็สามารถจะติดต่อไปได้หรือต้องการจะไปรับสินค้ามาขายนะคะสินค้าทางการเกษตรพ่อค้าแม่ขายต้องการราคาส่งก็ติดต่อไปได้เลยค่ะรวมไปถึงคุณผู้ฟังทางบ้านผู้บริโภคต้องการจะบริโภคผลไม้อินทรีย์ผลไม้ปลอดสารติดต่อได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หก ห้า สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า ธนาฟาร์มอยู่ที่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะเข้าไปที่หน้าแฟนเพจค้นหาคำว่าธนาฟาร์มกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมฝรั่งกิมจูและผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ
ปทุมธานีนนทบุรีเชื่อมคลอง ดังพี่กับน้องรักกันสัมพันธ์เชื่อมใจ